โอกาสนี้ มหาวิทยาลัยเจ้าพระยา และวิทยาลัยอาชีวศึกษาวิทยาลัยนครสวรรค์ ในฐานะสถาบันการศึกษาในเครือเคทิสกรุ๊ป ขอร่วมเป็นส่วนหนึ่งในโครงการที่ยิ่งใหญ่และทันต่อสถานการณ์ในปัจจุบัน อีกทั้งต่อเนื่องไปถึงอนาคต ด้วยการแสดงที่มีความหมายล้ำค่ายิ่ง ในชุด Innovation and Creativity สร้างคุณค่าร่วมพัฒนาเคทิสกรุ๊ป อำนวยการแสดงโดย ท่านอาจารย์ดร.ดารัตน์ สิริวิริยกุลวิภาประกาศ อธิการบดีมหาวิทยาลัยเจ้าพระยา อำนวยการฝึกซ้อมโดย แพทย์หญิงปราณีสิริวิริยกุล รองอธิการบดีฝ่ายการเงินการคลังมหาวิทยาลัยเจ้าพระยา ฝึกซ้อมโดย อาจารย์ภาสกรรักกลับ ผู้อำนวยการศูนย์ศิลปวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยเจ้าพระยา แสดงโดยนักศึกษาศูนย์ศิลปวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยเจ้าพระยา และนักศึกษาจากชมรมการแสดง วิทยาลัยอาชีวศึกษาวิทยาลัยนครสวรรค์ ขอเชิญทุกท่านรับชมได้ณบัดนี้
เอ นวัตกรรมคืออะไรกันนะ
นวัตกรรม หรือ Innovation ก็คือความคิด การปฏิบัติ หรือสิ่งประดิษฐ์ใหม่ ๆ ที่ยังไม่เคยมีใช้มาก่อน หรือเป็นการพัฒนาดัดแปลงมาจากของเดิมที่มีอยู่แล้ว ให้ทันสมัยและใช้ได้ผลดียิ่งขึ้น
และเมื่อนำนวัตกรรมมาใช้ จะช่วยให้การทำงานนั้นได้ผลดี มีประสิทธิภาพและประสิทธิผลสูงกว่าเดิมอีกด้วย
แล้วความคิดสร้างสรรค์ล่ะ คืออะไรกันนะ
ความคิดสร้างสรรค์ หรือ Creativity คือความสามารถในการคิดริเริ่มส สิ่งแปลกใหม่ คิดอย่างกว้างไกล คิดได้หลายทิศทาง
มีความคิดที่หลุดออกจากกรอบเดิมๆ และมองเห็นความเชื่อมโยงกันของสิ่งต่างๆ รอบตัว
และมีผลทำให้สามารถแก้ปัญหายุ่งยากที่พบเจอในชีวิตประจำวันให้หมดไปได้อีกด้วยนะคะ
Ladies and gentlemen, may I have your attention, please? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, go!
มาคิดค้นสร้างสรรค์ Innovation ล้ำไกล Create สร้างสรรค์ท้าทาย แก้ปัญหาได้เป็นตับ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  Innovation นั้นคือนวัตกรรมยึดถือช่วยแก้ปัญหา คิดใหม่ทำใหม่พัฒนาก่อเกิดคุณค่าประสิทธิผล เชิญชวนพวกเราทุกคน เชิญชวนครีเอทีฟทุกคนทำแล้วเพิ่มล้นคุณค่าเป็นตับ ตับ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  ว้าว มาช่วยกันคิดค้นนวัตกรรมกันดีกว่า Innovation สร้างสรรค์ Creativity สร้างสรรค์ Create ความคิดสร้างสรรค์เติมพลังงานไอเดียคนได้ ขยันกระตือรือร้น ฉลาดคิดค้นความรู้ใหม่ๆ สร้างสรรค์ลดขั้นตอนได้ สร้างสรรค์ลดขั้นตอนได้ สร้างสรรค์ช่วยให้เหลือใช้เป็นตับ ตับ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 มาทำวิจัยกันไหม Innovation ก้าวไกล ความคิดสร้างสรรค์มากมาย แก้ปัญหาได้เป็นตับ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  ตับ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  ปับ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  Innovation and Creativity ช่วยให้คุณภาพชีวิตเราดีขึ้นได้นะจ๊ะ
กระพริบไฟด้วยกระพริบไฟด้วย
เคทีวิจัยพัฒนาส่งเสริมคุณค่าชาวเคทีให้ เก่งรู้เก่งคิดเก่งทำช่วยตอบช่วยย้ำนวัตกรรมใหม่ ช่วยแก้ปัญหางานได้ ลดงานลดขั้นตอนนะเคทีร่วมใจร่วมจอยร่วมจัดนวัตกรรมให้มีประโยชน์คิดให้ตอบโจทย์ความคิดสร้างสรรค์เคทีร่วมด้วยช่วยกันกระตุ้นผลักดันชื่อเสียงเกรียงไกรเราชาวเคทีร่วมใจช่วยกันทำให้เคทีพัฒนา Innovation กันไหม Creative หน่อยไหม หากมีเงินใช้ก็ทำไป
นี่